คุณเคยสงสัยไหมคะ ทำไมบางคนถึงชอบคอมเมนต์ร้ายๆ ทั้งที่แทบไม่รู้จักกันเลย ในโลกออนไลน์ที่ทุกคนมีเสียงของตัวเอง คำพูดเพียงไม่กี่คำอาจสร้างบาดแผลที่ลึกกว่าที่เราคิด นี่คือสิ่งที่เรียกว่า การกลั่นแกล้งออนไลน์ หรือ cyberbullying นักจิตวิทยาอธิบายว่า เมื่อคนอยู่หลังจอโดยไม่ต้องเผชิญหน้า สมองจะรู้สึกว่าปลอดภัย จึงกล้าแสดงความรุนแรงมากขึ้น และเมื่อได้รับยอดไลค์หรือหัวเราะจากคนอื่น สมองจะหลั่งโดปามีนทำให้รู้สึกพอใจ จนอยากทำซ้ำเรื่อยๆ บางคนอาจไม่ได้ตั้งใจร้าย แต่ใช้คอมเมนต์แรงๆ เป็นทางระบายความเครียด โดยเฉพาะคนที่เคยเติบโตในสภาพแวดล้อมที่กดดันหรือรุนแรง โลกออนไลน์จึงกลายเป็นพื้นที่ระบายอารมณ์ โดยไม่รู้ว่ามันทำร้ายใครบางคนอยู่ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เราจะเห็นดาราและคนทั่วไปตกเป็นเหยื่อการบูลลี่ออนไลน์ บางรายต้องแจ้งความ บางคนต้องรักษาสภาพจิตใจ เพราะคำพูดที่เหมือนจะเล็กน้อย กลับสะสมเป็นความเจ็บลึก งานวิจัยจาก cyberbullying ดอท ออร์ก พบว่าเยาวชนไทยกว่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ เคยถูกกลั่นแกล้งออนไลน์ และครึ่งหนึ่งก็เคยเป็นผู้กระทำด้วย ซึ่งหมายความว่าหลายคนอาจไม่รู้ตัวว่าเคยทำร้ายใครบางคนผ่านคำพูด ถ้าคุณเจอเพื่อนที่ชอบแซะหรือบูลลี่คนอื่น อย่าด่าว่ากลับ แต่ลองพูดตรงๆ ด้วยน้ำเสียงสุภาพว่า คำพูดแบบนั้นมันอาจทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดีนะ บางครั้งแค่การเตือนเบาๆ ก็เปลี่ยนได้มาก และถ้าเราคือคนที่เคยเผลอพูดร้าย ลองถามตัวเองว่า เราทำไปเพราะอะไร เพราะโกรธ เครียด หรืออยากเป็นที่ยอมรับ เมื่อเรากล้ายอมรับ เราก็เริ่มเปลี่ยนได้ สุดท้ายนี้ อย่าลืมว่า โลกออนไลน์ไม่ต่างจากโลกจริง คำพูดของเราอาจทำร้ายหรือเยียวยาใครบางคนได้ ลองถามตัวเองดูอีกครั้งค่ะว่า วันนี้ เรากำลังใช้เสียงของตัวเองเพื่อทำให้โลกออนไลน์ดีขึ้นหรือยัง ยังมีเนื้อหาสาระเรื่องอื่นอีกมากมาย ขอเชิญที่ช่องของเราได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ